สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์นะทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ การยึดครองปานามา ผนวกกรีนแลนด์ หวนคืนลัทธิจักรวรรดินิยมใหม่หรือไม่นะครับอย่างไร คือการ comeback หวนกลับคืนสู่ทำเนียบขาวในสมัยที่2ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับของสหรัฐเนี่ยนะครับ นะเพื่อ กลับมาเขาเรียกว่าสานฝันด้วยนโยบายชูธง America First and Make America Great Again นั้นเนี่ย นะมันได้เริ่มเปิดฉาก นะของ เรียกว่าทรัมป์ 2.0 ขึ้นแล้วนะหลัง 20 นะมกราคมปี 2025 เนี่ยนะ เริ่มจากการเปิดสงครามการค้านะครับ อะไรนะด้านภาษีนะกับบรรดาประเทศต่างๆที่ได้เปรียบการค้ากับสหรัฐ นะไม่ว่าจะเป็นมิตรนะเดิมอย่างสหภาพยุโรปนะครับหรือว่าศัตรูเก่านะอย่างจีนนะครับในสมัยทรัมป์ 1.0 ที่น่าสนใจนะครับในสมัยทรัมป์ 2.0 ก็คือการมองบิ๊กหรือการมองใหญ่การมองภาพที่ใหญ่ขึ้นมองเล่นใหญ่จัดใหญ่ นะของการจะยึดเอาคลองปานามากลับคืนมาสู่สหรัฐ นะครับแล้วก็การผนวกเอากรีนแลนด์ นะซึ่งก็เรียกว่าเป็นเขตปกครองนะซึ่งมีอิทธิพลของเดนมาร์กอยู่เนี่ยนะครับมาเป็นของสหรัฐนี่นะครับ นะเพื่อความมั่นคงของสหรัฐและความมั่นคงของโลกนะครับตามการกล่าวอ้างของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับและทีมบริหารของเขา ซึ่งทรัมป์ก็กล่าวอ้างว่าการที่นะได้คลองปานามานะเกาะกรีนแลนด์เนี่ย นะมันเป็นเรื่องของ การทำให้ America First and Make America Great Again นั่นแหละพูดง่ายๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการค้านะครับการลงทุนหรือว่าความมั่นคงทางการทหาร นะมันทำกำลังมองบิ๊กนะมองใหญ่ โดยเบื้องต้นนะครับก็จะใช้การพูดคุยตกลงเจรจาก่อน นะในประเด็นของคลองปานามาพวก เกาะกรีนแลนด์เนี่ยนะครับ นะโดยเฉพาะล่าสุดที่ฟังจากเรื่องเกาะกรีนแลนด์เนี่ย นะ แต่นะครับทางทรัมป์ก็ กล่าวว่าไม่ได้ตัดทิ้งการใช้กำลังทางการทหารนะ มันเลยทำให้ผมนึกถึงนะครับยุค ลัทธิจักรวรรดินิยมอ่ะนะถ้าใครจำได้ย้อนไปในศตวรรษที่ 17-18 นะ มันจะหวนกลับคืนมาหรือไม่นะครับ เพื่ออำนาจและผลประโยชน์ในที่สุดเนี่ย นะเป็นไปได้ไหมนะถ้าการตกลงเจรจา นะครับการลงคะแนนอะไรพวกนี้นะมันไม่ได้ผล แต่ว่าทรัมป์กับทีมบริหารยังมองว่ามันจำเป็นนะสำหรับการทำให้ America First and Make America Great Again เนี่ยทรัมป์จะใช้อำนาจทางการทหารเข้ายึดครองหรือแบบอย่างเกาะกรีนแลนด์ นะเพื่อจะสร้างเขตป้องกันนะรัสเซียหรืออะไรประมาณนี้นะ อย่างที่บ้านเรานะครับเคยเห็นนะลักษณะแบบนี้นะคือการกล่าวอ้างที่เราเคยเผชิญในยุคของการล่าอาณานิคมของอังกฤษฝรั่งเศสของพวกชาติตะวันตกนะครับย้อนไปใน ศตวรรษที่ 17-18 นะก็จะมีการกล่าวอ้างอะไรต่างๆนานาแล้วก็ใช้กำลังทางการทหารนะเพื่อจะ เอาขึ้นมาเป็นอาณานิคมอะไรประมาณนี้ มันสหรัฐเนี่ยกำลังนะครับจะหวนคืนลัทธิจักรวรรดินิยม หรือไม่นะ นโยบายชูธงของทรัมป์ America First and Make America Great Again เนี่ย นะ ที่เรียกว่า แค่เอานะเฉพาะสงครามการค้านะการขึ้นภาษีเนี่ยมันไม่ได้ผลนะ คือผมมองว่าตอนนี้ทรัมป์และทีมบริหารอาจจะเหมือนโยนหินถามทางนะ เริ่มแรกอาจจะเปิดสงครามการค้าขึ้นภาษีเพื่อให้มีการตกลงเจรจาแต่ถ้ามันไม่ work ล่ะ นะ เขาก็ต้องมองขยับออกไปในทางภูมิรัฐศาสตร์โลกในการได้คลองปานามา กลับคืนมานะเพื่อประโยชน์ของเขาเองแล้วก็รวมถึงเกาะกรีนแลนด์เพื่อความมั่นคงของเขาเองหรือไม่ แล้วถ้าอย่างนั้นเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันก็คือ การหวนคืนของลัทธิจักรวรรดินิยมใหม่หรือเปล่า นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับซึ่งผมจับตาดูอยู่ เพราะว่าถ้ายังจะไปนะเดินตามนโยบายชูธงของเขานะครับ America First and Make America Great Again เนี่ย ในทางปฏิบัติ ก็คงจะต้อง ลงแรงกันพอสมควรแหละนะมันก็ไม่ง่ายนะครับเราสู่กันฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ